ถ้าเราจะสั่งให้มีการดับเครื่องนะครับคำสั่งที่เราจะส่งก็คือคำสั่งเก้าสี่ศูนย์ ศูนย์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 นะครับ แล้วก็ส่งไปครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะดับทันทีเลยนะครับ ถ้าเราจะให้ปั๊มติ๊กกลับมาทำงานนะครับ ให้เราส่งคำสั่ง เก้าสี่หนึ่ง ศูนย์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  นะครับ แล้วก็ส่งไปครับ นี่ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ แฟนเพจและผู้ที่รักรถทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ GPS ติดตามรถแบบเรียลไทม์รุ่นใหม่นะครับ ที่พัฒนาจาก GPS SinoTrack รุ่น ST เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นรุ่น ST เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยมันจะมีสายไฟอยู่ สาม เส้นเห็นไหมครับ ก็คือสายสีดำเนี่ยต่อกราวนะครับ สายสีแดงนะครับต่อกับไฟรถนะครับ แล้วส่วนสายสีส้มเนี่ยเอาไว้ต่อกับไฟ acc นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันจะมีฟังก์ชันนะครับ หลักๆของมันคือ หนึ่ง สามารถแจ้งเตือนตอนสตาร์ทรถได้นะครับ มีฟังก์ชันแจ้งเตือนนะครับ ตอนที่เราขับรถเร็วนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเตือนนะครับ ตอน GPS โดนถอด ส่วน GPS ตัวใหม่นะครับ ที่ทาง SinoTrack มีการพัฒนานะครับ นั่นก็คือเป็น GPS รุ่นนี้นะครับ ST เก้าศูนย์หนึ่ง แอล นะครับ GPS รุ่นนี้นะครับ มันเป็น GPS ที่รองรับคลื่นที่เป็นคลื่น สามจี หรือว่า สี่จี ก็ได้นะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็น สี่จี นะครับ สามจี ผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ก็คือหน้าตาคล้ายกันเลยนะครับ แต่ว่าต่างกันที่การส่งคลื่นนะครับ การส่งคลื่นของ สามจี สองจี สี่จี เนี่ยมันต่างกันยังไงก็คือว่า GPS นะครับ มันจะส่งตำแหน่งของรถนะครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ถ้าเป็นแบบ สองจี เนี่ยมันก็จะส่งผ่านคลื่นสัญญาณ สองจี นะครับ ถ้าเป็น สามจี เนี่ยมันจะส่งผ่านคลื่นสัญญาณที่เป็น สามจี และก็ สองจี ถ้าเป็นแบบ สี่จี นะครับ มันก็จะส่งคลื่นนะครับที่มันเป็นทั้ง สี่จี สามจี สองจี ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นน่ะคลื่นไหนเป็นคลื่นที่แรงที่สุด GPS ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ST เก้าศูนย์หนึ่ง แอล ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็น GPS ติดตามรถแบบเรียลไทม์ที่มีฟังก์ชันเหมือนกับตัวตัวรุ่นรุ่นเดิมทุกอย่างนะครับ จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอขนาดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่เป็น เก้าศูนย์หนึ่ง แอล เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเข้ามาก็คือฟังก์ชันในเรื่องของการ ส่งคำสั่งไปยังรีเลย์นะครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้รีเลย์เนี่ยเป็นตัวตัดสตาร์ทรถยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวสั่งดับเครื่องยนต์ตอนที่รถกำลังวิ่งอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีสายเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ นั่นก็คือจะมีสาย สีเหลืองๆตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แต่เดิมเนี่ยมันจะมีแต่เฉพาะแบบนี้ใช่ไหมครับ สีดำสีแดง สีส้มใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีสีดำสีแดงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนสีส้มกับสีเหลืองอยู่ฝั่งนี้ ที่เพิ่มเข้ามาคือสายสีเหลืองนะครับ สายสีเหลืองเนี่ยส่งไปยังรีเลย์นะครับรีเลย์ตัวเนี้ยนะครับ ส่งคำสั่งไปยังรีเลย์เพื่อสั่งดับเครื่องหรือสั่งตัดสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวนะครับว่า จะสั่งตัดสตาร์ทหรือสั่งดับเครื่องได้ยังไงนะครับ ในชุดของ GPS Tracker นะครับ รุ่น เอส ที เก้าศูนย์หนึ่ง แอล นะครับ ที่ทางร้านจำหน่ายนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยตัว GPS นะครับ GPS ก็คือตัวนี้นะครับ นี่จะอยู่ในกล่องนะครับ กล่องแพ็กเกจนี้นะครับ แล้วในกล่องก็จะมีตัวตีนตุ๊กแกอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีคู่มือที่แปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือคู่มือตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมี GPS ตัวแบบนี้อยู่ในกล่องนะครับ แล้วตัวนี้จะจะโชว์ว่าเป็น สามจี หรือว่า สี่จี อยู่ตรงนี้นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่อง สี่จี แบบนี้นะครับ แล้วก็มีรีเลย์นะครับ ที่รับคำสั่งจากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เพื่อให้สั่งดับเครื่องหรือตัดสตาร์ทได้นะครับ และผมก็จะแถมสายปากคีบแบบนี้นะครับสำหรับทดสอบนะครับ ทดสอบการใช้งานตัว GPS นะครับ เบื้องต้นว่า GPS ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ทำการทดสอบอะไรต่างๆ มั่นใจแล้วก็ซ่อน GPS ไว้ลึกๆได้นะครับ ก็มีสายปากคีบไปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบในส่วนของการตัดต่อสายไฟนะครับ ผมก็จะมีนะครับชุดฟิวส์แท็บแบบนี้นะครับ แถมไปให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็แจ้งเรามาได้นะครับว่าใช้ฟิวส์แบบไหนนะครับ และทางร้านก็จะแถมฟิวส์ตามที่ลูกค้าต้องการไปให้นะครับ แล้วก็มีซิมการ์ดนะครับ ซิมการ์ดก็มีลักษณะแบบนี้นะครับซิมการ์ดนะครับจะต้องเอาไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ที่จริงใช้ซิมการ์ดของ True หรือ เอ ไอ เอส หรือของค่ายไหนก็ได้นะครับ มันสามารถใช้ได้กับ GPS ตัวนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกซิมนะครับที่มันประหยัดที่สุดเหมาะสมกับตัว GPS ที่สุดมาแถมให้กับลูกค้า นั่นก็คือซิมซิมของ True ตัวนี้นะครับ แต่เงื่อนไขคือลูกค้าต้องเอาไปลงทะเบียนก่อนเท่านั้นเองนะครับ แล้วคอยเติมเงินนะครับ อย่าให้วันหมดนะครับ เติมเงินเนี่ยอย่าเติมเยอะนะครับ เติมเดือนละสิบบาท ยี่สิบ บาทเนี่ยก็อยู่ได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวซิมการ์ด และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีออปชันเสริมนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวปากกาวัดไฟรถก็คือปากกาแบบนี้นะครับ ช่วยให้ตรวจสอบจุดที่มีไฟ หรือจุดที่ไม่มีไฟได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้มิเตอร์นะครับ ก็คือจิ้มแล้วก็สามารถรู้ได้เลยว่าสายเส้นไหนมีไฟเส้นไหนไม่มีไฟ อันนี้ก็คือเป็นชุดของ GPS รุ่น เอส ที เก้าศูนย์หนึ่ง แอล ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของการทดสอบใช้งาน GPS Tracker นะครับตัวนี้คือตัว GPS นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องหมุนน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่ซิมเข้าไปในตัว GPS นะครับ ก็ใช้ไขควงปากแฉกนะครับ ในการหมุนนะครับ พอหมุนออกมาแล้วนะครับ เราสามารถเปิดฝาตัวนี้ออกมาได้นะครับ นี่ เปิดฝาออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เราจะเห็นช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ อันนี้คือช่องใส่ซิมนะครับ เราก็เอาซิมนะครับที่ผมแถมมานะครับ ก็ไปลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ซิมทั่วไปนะครับ มันจะมีกรอบตัดอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็เทียบดูนะครับ มันจะมีกรอบตัดอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบตัวซิมตัวนี้เข้าไปครับ นี่ครับ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดซิมลงไปนะครับ ให้มันดังคลิกนะครับ นะครับถ้ามันกดเข้าไปดังคลิกนั่นก็คือว่าใส่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้ากดลงไปแล้วไม่ดังคลิกนะครับ หรือมันฝืนๆนะแสดงว่าเราอาจจะใส่ซิมผิดนะครับ ก็ต้องตรวจสอบนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัว GPS เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่สำรองภายในตัวของมันนะครับ ซึ่งไอตัวแบตเตอรี่สำรองภายในตัวของมันเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ก็หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเสียบซิมตอนแรกและมันมีแบตเตอรี่ภายในเนี่ย GPS มันจะเริ่มจับสัญญาณแล้วครับ วิธีสังเกตว่า GPS เริ่มจับสัญญาณมันจะมีไฟตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มกระพริบครับเนี่ย ไฟสีฟ้ากับไฟสีส้มนะครับ จะเห็นว่าไฟสีฟ้ากระพริบอยู่นะครับ ไฟสีส้มเนี่ยหมายถึงว่าเป็นสัญญาณ จี เอส เอ็ม นะครับ ตัวนี้จับสัญญาณ จี เอส เอ็ม หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ได้แล้วนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับเป็นสัญญาณ GPS นะครับ มันกำลังพยายามจับสัญญาณอยู่ ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ไม่มีไฟติดเงี้ยนะครับ หรือว่ามันกระพริบแล้วไม่ยอมหยุดนะครับ ให้เพื่อนๆเอา GPS ตัวนี้ไปต่อแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งผมจะแถมสายปากคีบลักษณะนี้มาด้วยนะครับ อันนี้คือสายปากคีบที่ผมแถมมานะครับ วิธีการใช้งานเราก็ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์หรือแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ หรือต่อที่รถเลยก็ได้ นะครับ ก็คือแบตเตอรี่แบบ สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอาสายตัวนี้นะครับ สายสีดำนะครับ สายสีดำสีแดงนะครับ ไปต่อนะครับ สายสีดำตัวนี้นะครับ สายสีดำตัวนี้นะครับ ก็เอาไปต่อเข้ากับกราวหรือขั้วลบนะครับ ต่อต่อกราวคือขั้วนี้นะครับ ส่วนสายสีแดงนะครับ สายสีแดงตัวนี้นะครับ ก็ต่อกับ ขั้วบวกนะครับ ก็คือไฟตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ GPS ก็จับสัญญาณได้แล้วนะครับ ก็คือไฟสีส้มกับสีฟ้าติดค้างแล้วนะครับ ถ้าไฟกระพริบไม่หยุดนะครับ ก็วิธีการก็คือ หนึ่ง ต่อไฟนะครับ สอง เอา GPS ตัวนี้ไปไว้ที่โล่งๆนะครับ เพื่อให้จับสัญญาณ GPS ได้เร็วขึ้น ถ้าจับสัญญาณ GPS ได้แล้วมันก็จะติดค้าง อันนี้ก็คือการต่อต่อสายไฟนะครับ สายสีดำเฉพาะสายสีดำสีแดงนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ ต่อทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อทำการจำลองการใช้งานของตัว GPS นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูนะครับ ว่าผมต่อยังไงนะครับ GPS เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือไฟบวกไฟลบนะครับ ที่เราจะต้องจ่ายไฟให้กับตัว GPS นะครับ ไฟบวกนะครับ ผมต่อเข้ากับขั้วแบตโดยตรงคือสายเส้นนี้นะครับ ส่วนไฟลบนะครับ ก็คือสายสีดำเส้นนี้นะครับ ผมต่อเข้ากับขั้วแบตฝั่งลบนะครับ เพราะฉะนั้น GPS ตัวนี้มีไฟจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจับสัญญาณนะครับ การจับสัญญาณแล้วก็ดูจากตัวที่ที่ไฟที่ตัว GPS เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะมีไฟสีฟ้ากับสีส้มเนี่ยติดค้าง ถ้าไฟติดค้างลักษณะนี้ก็คือว่ามันจับสัญญาณได้ละนะครับ ทั้งสัญญาณ จี เอส เอ็ม แล้วก็สัญญาณ gps นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว ในส่วนของฝั่งด้านขวานะครับ ผมจะต่อให้ gps เนี่ยสามารถควบคุมรีเลย์ได้ด้วยนะครับ มันจะมีสายสีเหลืองเส้นนี้นะครับ เราก็ต่อเข้ากับสายสีเหลืองของตัวรีเลย์นะครับ คือตัวสายสีเหลืองเส้นนี้นะครับ ต่อเข้ากับสีเหลืองของรีเลย์นะครับ ส่วนสายอีกด้านหนึ่งเข้าขั้วบวกนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันมีวงจรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวงจรตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในคู่มือนะครับ สายสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ สายสีแดงเข้ากับขั้วบวกนะครับ สายสีดำเข้ากับ ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ สายสีส้ม orange นะครับ ต่อเข้ากับ acc นะครับ ส่วนสายสีเหลืองนะครับ นี่เข้ากับขั้วของรีเลย์นะครับ ก็คือสายสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งสายสีขาวตัวเนี้ยก็เข้าไปสู่แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็คือวงจรที่ที่ทางร้านจะแนบไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับรีเลย์นะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คืออมีการจ่ายไฟที่คอยของรีเลย์แล้วนะครับ ส่วนสายอีกสองเส้นนะครับ สีเขียวสองเส้นเส้นนี้นะครับผมต่อเป็นตัวควบคุมการทำงานของหลอดไฟหลอดนี้นะครับ ซึ่งสมมติว่าหลอดไฟหลอดนี้เป็นปั๊มติ๊กแล้วกันนะครับ ในสภาวะปกติปั๊มติ๊กก็จะทำงานตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลอดไฟติดก็คือปั๊มปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ซึ่งเราสามารถส่งคำสั่งไปยังรีเลย์ตัวนี้นะครับ เพื่อตัดต่อตัวปั๊มติ๊กนี้ได้จากโทรศัพท์มือถือของเราได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการดูตำแหน่งรถและการส่งคำสั่งไปยังรีเลย์นะครับ เพื่อตัดต่อการทำงานของหลอดไฟนะครับ ซึ่งเราจะสมมุติว่ามันคือปั๊มติ๊กนะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานเราจะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SinoTrack Pro นะครับ มันสามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับของฝั่ง Android นะครับ แล้วก็ App Store นะครับของฝั่ง iOS วิธีการเราก็แตะเข้าไปครับ พอแตะแล้วเนี่ยมันจะถามหาเซิร์ฟเวอร์ ถามหาผู้ใช้ ถามหารหัสผ่านนะครับ ตรงเซิร์ฟเวอร์เนี่ย SinoTrack Pro นะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้คือตรงนี้นะครับ ผู้ใช้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเลขทั้งหมด สิบ หลักนะครับ ให้เพื่อนๆดูจากตรงนี้ครับ เลข สิบ หลักนะครับในส่วนของรหัสผ่านด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะเข้าสู่ระบบครับ พอมันเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะเจอตำแหน่งรถนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็คืออันนี้คือตำแหน่งรถนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถดูตำแหน่งรถอะไรได้ต่างๆ เหมือนแอป SinoTrack ที่ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ตรงนี้จะบอกเป็นชื่อ gps นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของแผนที่ตัวนี้เราสามารถดูแบบดาวเทียมได้ เราก็แตะตรงดาวเทียมตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะโชว์ภาพเป็นดาวเทียมนะครับ เห็นเป็นหลังคาบ้าน เห็นเป็นต้นไม้อย่างชัดเจนนะครับ นี่มันมันใช้งานไม่ยากเลยนะครับ ตัวแอปตัวนี้นะครับ สามารถดูในส่วนของการเดินทางย้อนหลังได้ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเล่นซ้ำตัวนี้นะครับ เราก็สามารถดูการเดินทางย้อนหลังได้นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้ GPS ตัวนี้มันยังไม่เคยใช้นะครับ มันก็เลยดูเดินทางย้อนหลังไม่ได้นะครับ ก็ในส่วนของการใช้แอปพลิเคชันเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง อันนี้ก็คือในส่วนของฟังก์ชันของการใช้งานแอปพลิเคชัน ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ว่าฟังก์ชันต่างๆที่ใช้งานร่วมกับ GPS ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในการแจ้งเตือนนะครับ โดยการโทรเข้านะครับ หรือส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ มันจะแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์เบอร์หลักนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตั้งค่าโทรศัพท์ที่จะเป็นตัวรับข้อความหรือรับโทรศัพท์กรณีที่เกิดเหตุกับตัว GPS วิธีการที่เราจะเซตให้เบอร์โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เป็นเบอร์โทรหลักนะครับ ที่จะทำการส่งคำสั่งไปยัง GPS นะครับ หรือรับ เอส เอ็ม เอส หรือรับการโทรเข้าจาก GPS นะครับ เราต้องมีการตั้งค่าเบอร์ก่อนนะครับ วิธีการตั้งค่าเบอร์นะครับ ให้เพื่อนๆส่งข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็แตะตรงการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็แตะในเรื่องของการพิมพ์ข้อความนะครับ ตัวนี้นะครับ ผู้รับนะครับ ผู้รับในที่นี้ก็คือเป็นเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS ตัวนี้นะครับ เบอร์โทรที่อยู่ใน GPS เบอร์นี้ก็คือเบอร์นี้นะครับ เราตั้งผู้รับก็คือเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม หก หก แปด สี่ สอง หก แปด สี่ สอง เราตั้งเบอร์โทรนะครับ อันนี้ก็คือเบอร์ผู้รับนะครับ แล้วก็ ข้อความนะครับ ข้อความที่เราจะใส่ตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ข้อความเบอร์โทรก่อนนะครับ เบอร์โทรก็คือเบอร์โทรในนี้นะครับ เบอร์โทรของเครื่องที่จะเป็นตัวรับคำสั่งหรือส่งคำสั่งนะครับ ก็คือเบอร์โทรเบอร์นี้ก็คือ นะครับแล้วตามด้วยศูนย์สี่ตัวครับ พิมพ์เบอร์โทรเข้าไปแล้วตามด้วยศูนย์สี่ตัวนะครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่งครับ เสร็จแล้วพิมพ์ส่งคำสั่งครับ ตอนนี้ส่งคำสั่งไปแล้วนะครับ มันจะมี reply กลับมาว่าแอดมินโอเคเนี่ย อันนี้ก็คือการตั้งค่าเบอร์แอดมินหรือเบอร์หลักเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีที่เราต้องการให้ GPS นะครับโทรมายังโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราต้องตั้งค่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งค่ามันจะส่งแต่ เอส เอ็ม เอส มานะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็คือพิมพ์คำสั่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ แล้วตามด้วยศูนย์ สี่ตัวนะครับ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็กดส่งครับ ส่งไปแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมี reply กลับมาว่า set OK นะครับ ในกรณีที่มีการ reply กลับมาเนี่ยซิมที่อยู่ในตัว GPS เนี่ยมันจะต้องมีเงินในซิมพอที่มันจะส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมานะครับ ถ้าไม่มีการ reply ข้อความกลับมาเนี่ยให้เพื่อนๆตรวจสอบในเรื่องของการเติมเงินอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าเบอร์ต้องถูกต้องด้วยนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีที่มันมีการ ถอด GPS นะครับ เวลาที่มีการสตาร์ทรถเนี่ยมันจะโทรมาที่เบอร์เบอร์นี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะส่งคำสั่งนะครับ เพื่อตั้งค่าให้ GPS Tracker เนี่ยเตือนเรานะครับ กรณีที่มีคนมา ถอด GPS ออกนะครับ ก็คือ GPS จะ detect ว่าตอนนี้มีไฟเข้าหรือไม่มีไฟเข้านะครับ ถ้าไม่มีไฟเข้าปุ๊บ มันจะตรวจจับว่า มีการถอด GPS ก็จะโทรแจ้งเตือนมายังโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ วิธีการที่จะให้ GPS แจ้งเตือนนะครับ ในกรณีที่มีการ โดนถอดโดนอะไรต่างๆพวกนี้ให้เราส่งคำสั่งนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตามด้วย ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตามด้วย ศูนย์ สี่ ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วแตะส่งครับ มันก็จะส่งข้อความไปยัง ซิมที่อยู่ในตัว GPS นะครับ สักพักมันจะมี reply ตอบกลับมาว่า set OK นะครับอตอนนี้ GPS รับรู้แล้วนะครับ ถ้า GPS โดนถอดมันก็จะมีการ ส่ง เอส เอ็ม เอส มายังโทรศัพท์มือถือและแล้วก็จะมีการโทรเข้ามายังโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับอันนี้คือ GPS ที่ต่อสายอยู่นะครับ สมมติว่าผมถอด GPS ออกครับ ถอดสายออก ถอดสายไฟออกนะครับ ตอนนี้ ถอดสายไฟออกแล้วนะครับ เราคอยดูว่ามีการแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือหรือไม่นะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะมีส่งการส่งข้อความมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือข้อความนะครับ ก็คือแจ้งว่า power off นะครับ นั่นก็คือมีการถอดสายนะครับ ถ้าไปดูที่แอปอ่าแล้วก็จะมีการโทรเข้าด้วยนะครับ เนี่ยครับ มีการโทรเข้าจากเบอร์โทรที่อยู่ใน GPS นะครับ นั่นก็คือเบอร์โทรนี้เบอร์นี้นะครับ นี่ครับหกแปดสี่สองเห็นไหมฮะ และถ้าเราไปดูที่แอปพลิเคชันนะครับไปดูที่แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีเตือนด้วยนะครับว่าสัญญาณเตือนตัดไฟหลักนะครับ ก็คือไฟหลักตัวนี้นะครับ ไฟหลักตัวนี้มีการถอดออกนะครับ พอมีการถอดออกปุ๊บ มันก็เลยมีการเตือนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเตือนนะครับ ในกรณีที่ GPS โดนถอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต่อเข้าไปใหม่นะครับ ต่อเข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราต่อเข้าไปใหม่แล้วปุ๊บตัวนี้ไฟหลักตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ การเตือนตัวนี้จะหายไปนะครับ เนี่ยไฟหลักตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าเราต่อสายไฟตัวนี้เรียบร้อย ทีนี้ถ้าเราดึงสายสองเส้นนี้ออกนะครับ มันก็จะเตือนอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการในการแจ้งเตือนในกรณีที่ GPS โดนถอดสายไฟนะครับ ต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ในเรื่องของการใช้งานก็คือฟังก์ชันการแจ้งเตือนกรณีมีการสตาร์ทรถนะครับ ในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับ มันจะส่งสัญญาณมาที่สายไฟเส้นสีส้มเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นสีส้มนะครับ ไฟเส้นสีส้มเนี่ยถ้ามีไฟจ่ายเข้ามาเนี่ยหรือว่าเวลาเราสตาร์ทรถแล้วมีไฟจ่ายเข้ามาเนี่ย GPS จะรับรู้ว่ามีการสตาร์ทรถนะครับ วิธีการทดสอบนะผมจะต่อไฟบวกจากเนี้ยมาที่สายเส้นสีส้มนะครับ พอต่อไฟบวกมาที่สายเส้นสีส้มแล้วเนี่ย GPS จะต้องมีการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งมันสามารถแจ้งเตือนได้สองแบบ คือแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส และแจ้งเตือนผ่านการโทรเข้ามายังเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ วิธีการเซตให้ GPS Tracker ตัวนี้แจ้งเตือนกรณีมีการสตาร์ทโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ ให้เราส่งคำสั่งนะครับ เราก็มาที่หน้าหน้าหน้า เอส เอ็ม เอส ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราส่งคำสั่งว่า แปดแปดหก นะครับ แล้วก็ตามด้วย ศูนย์ สี่ ตัวครับ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วพิมพ์ส่งนะครับ รอสักครู่มันก็จะมี reply เอส เอ็ม เอส กลับมานะครับ นี่ครับ ถ้ามีการสตาร์ทรถนะครับ หรือมีไฟจ่ายเข้าเส้นสีส้มเนี่ยมันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับ และในกรณีที่เราต้องการให้มีการโทรเข้าด้วยนะครับ ให้เราส่งคำสั่ง แปดแปดแปด นะครับ แล้วก็ตามด้วยศูนย์สี่ตัวครับ นะครับ แล้วก็ส่งครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ งั้นสรุปอีกทีนึงก็คือว่าคำสั่ง แปดแปดหกศูนย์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  เนี่ย ก็คือให้ GPS ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนกรณีมีการสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ในกรณี แปดแปดแปดศูนย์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  นะครับ ก็คือให้ GPS โทรมาที่โทรศัพท์มือถือของเรากรณีที่มีการสตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถนะครับ การจำลองการสตาร์ทรถนะครับ ผมจะต่อสายสีส้มเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เส้นสีส้มเส้นนี้นะครับ แล้วต่อเข้ากับไฟบวกนะครับ ตอนนี้มีการสตาร์ทรถแล้วนะครับ เราคอยดูนี่ครับ มันก็จะส่งข้อความเป็น เอส เอ็ม เอส กลับมาว่าตอนนี้ เอ ซี ซี on ก็คือมีการสตาร์ทรถละนะครับ แล้วก็จะมีการโทรเข้าด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าสมมติว่ามีการโทรเข้าอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามีการสตาร์ทรถนะครับ ถ้าเราไปดูตรงแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็คือเรารู้แล้วนะครับว่าถ้ามีการ สตาร์ทรถมันก็จะมีการโทรเข้าลักษณะนี้นะครับทีนี้เราไปดูที่แอปนะครับ ที่แอปพลิเคชันก็เป็นแบบนี้นะครับ และที่แอปพลิเคชันจะสังเกตว่าตัวตัวสัญลักษณ์วงกลมตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เมื่อกี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้ ถ้าเป็นสีฟ้าลักษณะนี้ก็คือมีการสตาร์ทรถนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำถึงฟังก์ชันในเรื่องของการ ส่งคำสั่งไปยังรีเลย์ตัวนี้นะครับ เพื่อสั่งตัดปั๊มติ๊กนะครับ หรือตัดปั๊มน้ำมันนะครับ วิธีการก็คือการส่ง เอส เอ็ม เอส เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับไฟตัวนี้มันสว่างอยู่นะครับ ผมจำลองว่าตัวนี้คือปั๊มติ๊กนะครับ คือปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ รถวิ่งตามปกติ ถ้าเราจะสั่งให้มีการดับเครื่องนะครับ หรือว่าสั่งให้ปั๊มติ๊กหยุดทำงานนะครับ ซึ่งก็ ซึ่งกรณีปั๊มติ๊กหยุดทำงานเนี่ยจะทำให้รถหยุดนะครับ วิธีการนะครับ เราให้ให้เราส่งคำสั่งครับ ส่งคำสั่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ คำสั่งที่เราจะส่งก็คือคำสั่ง เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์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  นะครับ ผมจะส่ง เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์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  นะครับ แล้วก็ส่งไปครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะดับทันทีเลยนะครับ ตอนนี้ ถ้าสมมติว่าตัวนี้เป็นปั๊มติ๊ก คือปั๊มติ๊กก็ตัดละ หยุดการจ่ายน้ำมันละนะครับ ถ้าเราจะให้ปั๊มติ๊กกลับมาทำงานนะครับ ให้เราส่งคำสั่ง เก้าสี่หนึ่ง ศูนย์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  นะครับ แล้วก็ส่งไปครับ นี่ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการส่งคำสั่งไปยังตัวรีเลย์นะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็คือหรือว่าเพื่อนๆจะทำตามก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแค่การจำลองนะครับ การจำลองการใช้งาน GPS รุ่น เอส ที เก้าศูนย์หนึ่ง แอล นะครับ ซึ่งซึ่งมีการเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการตัดต่อสตาร์ทเข้ามาด้วย ตัวนี้สามารถเอาไปใช้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ หรืออะไรก็ได้ที่มันมีแหล่งจ่ายไฟนะครับ ที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ใช้ไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์จนถึง เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ วันนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับหลักการการใช้งานนะครับในส่วนของ GPS Tracker รุ่นนี้นะครับ เอส ที เก้าศูนย์หนึ่ง แอล รุ่นนี้นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนในส่วนของการใช้ฟังก์ชันธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ